สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาพานักเรียนทำใบงาน วิชาสังคมศึกษา เรื่อง ภูมิลักษณ์และภูมิสังคมภาคตะวันตก ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นป .ห้า นะครับ เป็นใบงานของป .ห้า เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับก่อนทำใบงานทุกครั้งให้นักเรียน อ่านคำชี้แจงนะครับ เขาบอกว่า ให้นักเรียนศึกษาและสรุป ภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภาคตะวันตก ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ก็คือเราต้องมี ความรู้เกี่ยวกับ ภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภาคตะวันตกก่อนเราถึงจะทำได้นะครับ คุณครูก็มีหนังสือนะครับหนังสือเรียนที่อยู่กับนักเรียนนั่นแหละนะครับนักเรียนสามารถ เอามานะครับมาอ่านดูนะครับ เป็นความรู้แล้วค่อยทำใบงานนะครับอ่า อ่าเห็นไหม อันนี้เป็นภูมิลักษณ์ของภาคตะวันตกนะครับเขามี นะครับแผนที่ภูมิ ภูมิลักษณ์นะครับแผนที่ภูมิประเทศหรือเรียกเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับแผนแผนที่ภูมิประเทศนะครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับภาคตะวันตกเป็นภาคที่ยาวๆนะครับ แล้วก็มีทิวเขา ที่ใหญ่แล้วก็ยาวตลอดทั้งภาคเลยนะครับ เราก็เห็นแล้วลักษณะภูมิลักษณ์นะครับ แล้วก็มี เขียวๆก็คือ ถ้าเขียวมากเนี่ยก็คือลักษณะพื้นที่ราบนะครับ ถ้าเป็นสีเข้มน้ำตาลเข้มมากๆก็คือลักษณะของพื้นที่สูงหรือภูเขาสูงนะครับภาคตะวันตกก็จะเหมือนภาคเหนือตรงที่เขาเป็น ทิวเขาสูงบริเวณ ด้านตะวันตกของภาคนะครับด้านเหนือและด้านตะวันตกนะครับและก็จะเหมือนภาคกลางตรงที่ว่าเป็นที่ราบ นะครับก็อยู่บริเวณภาคไอ้ด้านตะวันออกของภาคนะครับแล้วก็เหมือนภาคตะวันออกด้วยก็คือมีพื้นที่ติดชายทะเล นะครับ นี้นะครับ อ่านะครับนักเรียนก็รู้คร่าวๆแล้วนะครับต่อมานะครับ คุณครูจะยังไม่สอนไปหมดนะครับคุณครูจะไม่อธิบายไปหมดคุณครูก็จะมาพามาดูนะครับ ในเรื่องของ ใบงานเลย เขาถามเราเขาทำ mind mapping มาให้เราแล้วให้เราเขียนนะครับ อ่า เขาก็จะเริ่มถามเราจากว่าภูมิประเทศของภาคตะวันตกเป็นอย่างไรนะครับ คุณครูก็มีหนังสือมาตรงนี้ เห็นไหมภูมิประเทศนะครับเขาก็บอกมา นี่คือภูมิประเทศแล้วเขาก็บอกมาสี่ข้อ วิธีการเขียนนักเรียนก็เขียนเอาตัวดำๆเนี่ย สี่ตัวนะครับก็เขียนไปนะครับคุณครูจะไม่พาเขียนหมดคุณครูจะเริ่มเขียนจากทิวเขานะครับ เขียนว่ามีเลยนะครับมีอะไรบ้างในภาคตะวันตกภูมิประเทศ มี ทิวเขา มีทิวเขา มีอ่า ที่ลาด ที่ลาด เชิงเขา นะครับ และที่ดอน และที่ดอน อ่า มีนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำ อ่ะครูพาเขียนหมดแล้วกัน ทำเป็นวิดีโอสำหรับ อ่าให้นักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนได้เข้ามา ทำใบงานนะครับสำหรับคนที่เข้าเรียนก็ดีมากนะครับ นักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนก็ก็คือคนที่ไม่มีพ่อแม่ดูแลนะครับพ่อแม่ไปทำไปทำงานเอามือถือไปด้วยนะครับ ที่ราบลุ่ม อืม มันต่อกันนักเรียน แม่น้ำมันจะเป็นอย่างนี้ อ่าและสุดท้าย และ ที่ ราบ ชาย ฝั่งทะเล เสร็จไปแล้วหนึ่งบล็อกนะครับ ภูมิประเทศนะครับ ต่อมาเขาจะถามเราอีกว่าเกี่ยวกับธรณีวิทยานะครับการดูในหนังสือเราก็มาดูอีกนะครับภูมิประเทศแล้วก็มาเปิดหาดู นะครับ เปิดมาเจอภูมิอากาศ เจอภูมิอากาศนะครับในนี้มีในใบงานเรามีภูมิอากาศใช่ไหมมีภูมิอากาศเราเขียนภูมิอากาศก่อนเลยนะครับทำได้หมดนะครับถ้ามีหนังสือนะครับ อ่า ภูมิอากาศเป็นอย่างไรนะครับภาคตะวันตก อ่า อ่าเดี๋ยวครูจะสรุปให้เลยนะครับภูมิอากาศนะครับ ภูมิอากาศมันก็เป็นภูมิอากาศเหมือนภาค ภาคกลางนะครับอ่า มี อากาศ ร้อน อ่าร้อนชื้นชอช้างนักเรียนครูจะเขียนโซโซ่ซะงั้น อ่ามีอากาศร้อนชื้นนะครับก็คือร้อนอบอ้าวนั่นแหละนักเรียนแล้วมันมีไอน้ำอยู่ในอากาศมันทำให้อบอ้าวนะครับ ก็เขียนแค่นี้แหละมีอากาศร้อนชื้น แล้วก็เพิ่มเติมไปอีกมี มีมีมี สาม ฤดู อ่าครูจะไม่อธิบายนะเรื่องฤดูฤดูในประเทศไทยนะครับมันก็ กับฤดูในภาค ตะวันตกก็คือฤดูในประเทศไทยนั่นแหละมีร้อนฝนหนาวนั่นแหละครับทั่วเหมือนกันเลยทั่ว ทั่วทั้งประเทศนะครับ อ่า ทีนี้นะครับมี นะครับ อธิบายอีกนะครับเกี่ยวกับภูมิอากาศก็คือ เป็น เขต เงาฝน เป็นเขตเงาฝนนะครับก็คือ ฝนจะ มักจะตก ในทางภูเขาในในในทางประเทศพม่านะครับซึ่งมันกั้นภาคตะวันตกอยู่นะครับแล้วหลังเขาอย่างภาคตะวันตกของเรามันก็จะฝนไม่ตกมันก็เลยกลายเป็นเขตเงาฝนนะครับอ่ะ เอาเท่านี้แล้วกันภาคภูมิอากาศจำแค่ว่ามันร้อนชื้นนะครับมีสามฤดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขียนว่าเป็นเขตเงาฝนไปด้วยนะครับซึ่งมันไม่เหมือนกับภาคอื่นนะครับภาคตะวันตกเนี่ย ภาคอื่นไม่มีนะเขตเงาฝนภาคตะวันตกมีเขตเงาฝนนะครับ อ่าทีนี้ เรามาเปิดหนังสือต่อมา เราก็มาเจอเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ พอเจอเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เราเอาอะไรก่อนดีในนี้มีอะไร มีดินนะครับมีดิน มี ธรณีวิทยานะครับธรณีวิทยาก็คือแร่ธาตุนะครับเรื่องของแร่ธาตุนะครับให้แยกกันกับดินนะ อ่า ถึงแม้ดินจะเป็นแร่ธาตุอย่างหนึ่งก็ตามนะครับแต่ว่าเขาแยกกันก็ดูเรื่องของดินก็ดูลักษณะของดินในการเพาะปลูกนะครับเรื่องของธรณีวิทยาก็ดูลักษณะของ แร่ธาตุความแข็งของพื้น ของแร่ธาตุต่างๆ ความเป็นโลหะอะโลหะอะไรอย่างเงี้ยให้ดูอย่างนี้นะครับ มาดูเรื่องของดินนะครับ ดินในภาคตะวันตกเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูเอาเรื่องของดินก่อนนะ จะเขียนยังไงดีนะครับ เราต้องมา อ่านเอาตัวที่สำคัญนะครับ ดินนะครับครูจะสรุปเลยนะครับครูอ่านมาอ่านเมื่อกี้นะครับ มี ดิน ที่ สลาย ตัว จากนะครับ ภูเขา อ่าเขามีภูเขาเยอะก็อ่า เขียนอย่างนี้เลยมีเป็นอย่างนี้ มีดินที่สลายตัวจากภูเขา อ่า แล้วก็มีดินอีกประเภทหนึ่งนะครับ อ่า มี ดิน ตะกอน ที่ ถูก พัด พา มา จาก แม่น้ำ นะครับ อ่า ก็ดินตะกอนนี้ถ้าเป็นดินตะกอนนะครับเขาจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มี ความ อุดม สมบูรณ์นะครับ เหมาะ แก่ การ เพาะ ปลูกอ่าเอาเท่านี้นะครับ ก็ดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินที่สลายตัวจากภูมีสองอย่างนะดินสลายตัวจากภูเขาก็จะเป็น อ่าดินร่วน ดินร่วนปนทรายนะครับ เขียนไหมเขียนดีไหม อ่าวงเล็บไปด้วย อืม ก็คือเป็นดินร่วนปนทรายนะครับธาตุอาหารก็จะไม่เยอะ เท่าไหร่นะครับ อ่าและจะมีดินชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นดินตะกอนนะครับถูกแม่น้ำพัดพานะครับ มา ก็จะทำให้ มาอยู่บนที่ราบนะครับก็ทำให้เกิดเป็น ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องของธรณีวิทยานะครับธรณีวิทยาเราก็มาดูเรื่องของแร่นะ ครับเปิดหนังสือไปเจอเรื่องของแร่นั่นแหละคือเรื่องของธรณีวิทยานะครับ อ่าเราอ่านมาเราก็เจอหินแกรนิต วุนเฟลมทองนะครับ อ่ายังพบหินปูนและแร่รัตนชาตินะครับอ่าโอเคครูอ่านแล้วครูก็จะสรุปให้เลยนะครับ อ่า มี หิน แกรนิต แกรนิตมีรอเรือนะ นะมีหินแกรนิต ทอง นะครับ มีหินแกรนิตทอง ดีบุก ดีบุก และพลอย เขียนว่ามากไปด้วยนะครับ อ่า ก็จบนะครับสำหรับเรื่องของธรณีวิทยานะครับ ก็คือเขาบริอ่าก็จะมีแร่ธาตุแล้วก็ อ่า หินก็คือคือแร่ธาตุนะครับก็ตอบเป็นหินไปด้วยนะครับ มี หินแกรนิตมากนะครับมีทองมากนะครับ มีดีบุกมากแล้วก็มีพลอยมากนะครับตอบอย่างนี้นะครับ อ่า มันมีหินปูนด้วยเราจะมากตรงนี้ไม่เอานะครับ และ มี หิน ปูน มากนะครับ ตรงนี้ก็คือมีมากนะครับเขาถึงเขียนลงมาในหนังสือนั่นแหละ โอเคเราอะไรอีก ในหนังสือมีเรื่องของ แหล่งน้ำนะครับ ภาคตะวันตกมีแหล่งน้ำอะไรบ้าง เขียนชื่อภาคไปเลยนะเขียนชื่อแหล่งน้ำไปเลยนะครับ มีแม่น้ำสำคัญได้แก่แม่น้ำแม่กลองแม่น้ำเมยแม่น้ำแคว น้อยแม่น้ำแควใหญ่แม่น้ำเพชรบุรีแม่น้ำปราณบุรี อ่าและมีแหล่งน้ำที่เป็นบึงขนาดใหญ่คือทุ่งสามร้อยยอด มีเขื่อนที่สำคัญคือเขื่อนภูมิพลนะครับอยู่จังหวัดตากเขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนแม่ แม่กลองเขื่อนแก่งกระจานอ่าเขาถามหาแค่แหล่งน้ำนะครับอันนี้มันเยอะไปเราก็เขียนเอา แค่แหล่งน้ำนะครับอันอื่นนะครับในหนังสือเราก็เป็นความรู้อยู่แล้วนะครับ อ่าแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็ มี แม่น้ำ สำคัญ ได้แก่ แม่ น้ำถ้าเป็นภาคตะวันตกนี่ที่มีชื่อเสียงจริงๆเลยนะครับก็คือพวกแม่น้ำ แคว น้อย แควใหญ่ แม่น้ำ แม่กลองนี่ครับ ที่จะมาอันดับหนึ่งเลยของภาคตะวันตกนะครับ แล้วก็ มีแม่น้ำ ที่เป็นชื่อจังหวัดอ่า เขียนเพชรบุรี ครูสรุปย่อนะก็คือมีคำว่าแม่น้ำอยู่แหละแม่น้ำ ปราณบุรี แม่น้ำเมย อ่าอ่านไปเมื่อกี้นี่ มีอะไรอีกมั่งนะครับ ก็เอาเท่านี้แหละนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับเรื่องของแม่น้ำนะครับ ภาคตะวันตกเขามีชื่อเสียงในเรื่องของแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่มี ทางรถไฟสายมรณะครับแถวแถวแม่น้ำแควนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำ ที่เกิดจากภาคตะวันตกของเราประเทศไทยแล้วก็ไหลลง ไหลไปลงทะเลที่ ประเทศ เมียนมา ก็มีนะครับคุณครูก็จำไม่ได้ชื่อแม่น้ำอะไรนี่แหละครับเขาเรียกว่าแม่น้ำทรยศแบบนั้นนะเกิดที่ไทยแต่ไปไหลลงทะเลที่พม่านะครับอันนี้เป็นชื่อเรียกเรียกเรียกเฉยๆฉายานามเฉยๆนะครับแม่น้ำจะเกิดยังไงเราไม่รู้นะครับ อ่าต่อมา เราก็มาดูเรื่องของพืชพันธุ์นะครับใน ใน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  ตรงนี้มีเรื่องของพืชพันธุ์ไหมอ่าเห็นไหม นะปึ๊บนี่พืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า ในเขตทิวเขาตะนาวศรีทิวเขาถนนธงชัยส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณในหุบเขา มีป่าดิบชื้นนะครับรู้จักสรุปนะนักเรียนนะอันนี้มันต้องใช้เวลา นานเกินไปครูจะพาสรุปเลยนะครับป่าดิบแล้งป่าเต็งรังก็ ถ้ามีป่าดิบชื้นก็แสดงว่าป่าไม้มันเยอะป่าไม้อุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าก็ต้องเยอะสัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์เหมือนกันแล้วก็ตอบเอา คร่าวๆนะครับว่า มี ป่าไม้ มาก นะครับมีเช่นไปด้วยนะครับ เช่น ป่า